แล้วบ่าวจะเอาอะไรไปสู้ คนในใจน้อง นั่งได้คง และน้องไปกับ คนอื่น แล้วบ่าวต้องทำหันหรือเธอ ยี่ได้คืนต้องทนฝืน กับคืนจมน้ำตา แล้วว่าวันนี้เราคงต้องทำความเข้าใจ ไม่พรือไร เมื่อน้องจะไปบ่าว ก็พร้อมจะยินดี จะรออยู่ตรงนี้อยู่แค่แค่คอยยับแล ห่วงใยอยู่ห่างห่าง ไม่ต้องรู้สึกผิด ไรไปตามทางที่ต้องการ ที่วาดไว้ ไป เลยเธอเธอ ไปได้ดี ฉันคนนี้ก็พร้อม เป็นกำลังใจให้ แม้ วันไหนเธอเขาทิ้งไป หันกลับมาได้ไหม ฉันจะอยู่ตรงนี้ ตรงที่เดิม ไปได้ดี ฉันคนนี้ก็พร้อมเป็นกำลังใจให้ แม้ วันไหนเธอเขาทิ้ง ไป หันกลับมาได้ไหม ฉันจะอยู่ตรงนี้ตรงที่ เดิม หันกลับมาได้ไหม ฉันจะอยู่ตรงนี้ ตรงที่ เดิม